สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรขนมเปี๊ยะอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูขนมเปี๊ยะไส้เผือกครับ ตัวแป้งสูตรนี้เนี่ยมีความยืดแล้วก็มีความเหนียวนุ่มนะครับส่วนตัวไส้เนี่ยมีความหวานมันหอมละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับเข้ากับตัวแป้งสูตรยืดสูตรนี้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับถ้าใครได้ทานเนี่ยรับรองว่าติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นส่วนของไส้เผือกนะครับเราใช้เผือก500 กรัมนำมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้รอไว้เลยครับต่อไปเป็นกะทิ350 มิลลิลิตรเกลือเศษ1/4ช้อนชาเนยสดชนิดจืด1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทราย300 กรัมครับ ต่อไปในส่วนของแป้งชั้นนอกนะครับมีแป้งสาลี200 กรัมแป้งเค้ก200 กรัม น้ำมันพืชนะครับวันนี้ daddy ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง125 มิลลิลิตรน้ำตาลทราย100 กรัม น้ำเปล่า100 มิลลิลิตรไข่ไก่1ฟอง ต่อไปในส่วนของแป้งชั้นในนะครับมีแป้งสาลี100 กรัมแป้งเค้ก100 กรัมแล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง85 มิลลิลิตรครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำเผือกมานึ่งก่อนนะครับเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ20 นาทีจนกว่าเผือกจะสุกนะครับ ระหว่างรอเผือกสุกเรามาผสมแป้งชั้นนอกกันก่อนนะครับเรานำแป้งเค้กแป้งสาลีมาร่อนให้ละเอียดก่อนนะครับ พอเราร่อนแป้งละเอียดดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำตาลลงไปครับ คนให้เข้ากันจากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปครับ คนน้ำเปล่าให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราตอกไข่ให้แตกก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปครับ ขั้นแรกเราจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเราเติมน้ำมันพืชลงไปครับ ค่อยๆเติมนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ วันนี้ daddy ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับเพื่อนๆจะใช้น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้นะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วเราก็จะใช้มือนวดต่อครับ daddy จะนวดแป้งในอ่างผสมนี้ประมาณ5 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะนวดเราต้องล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็จะนวดแป้งให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนวดไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยไม่ติดกับอ่างผสมครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วเราก็จะนำมานวดบนแผ่นซิลิโคนต่ออีกประมาณ10 นาทีครับ วิธีการก็คือเราใช้ข้อมือเนี่ยคลึงไปที่แป้งนะครับแล้วก็พับกลับเข้ามาคลึงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหรือจะใช้วิธีการฉีกแป้งออกแบบนี้นะครับ ยืดแป้งออกแล้วก็พับกลับเข้ามานะครับนวดไปเรื่อยๆแบบนี้ประมาณ10นาทีครับ ตัวแป้งของเราก็จะเหนียวนุ่มนะครับสูตรนี้แป้งเราจะเหนียวนุ่มแล้วก็ยืดได้เลยนะครับพอเรานวดครบประมาณ10นาทีแล้วนะครับเราก็จะใช้พลาสติกแรปเพื่อป้องกันไม่ให้โดนอากาศนะครับเดี๋ยวแป้งจะแห้งครับ จากนั้นเราพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับวันนี้ daddy พักไว้ถึง2ชั่วโมงเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำแป้งชั้นในกันนะครับเรานำแป้งสาลีแล้วก็แป้งเค้กมาร่อนให้ละเอียดครับ พอเราร่อนแป้งละเอียดแล้วเราก็ผสมน้ำมันลงไปครับ ค่อยๆใส่นะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนแป้งกับน้ำมันเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอเราใส่น้ำมันลงไปหมดแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใช้มือนวดต่อนะครับ นวดไปเรื่อยๆประมาณ5นาทีนะครับจนแป้งกับน้ำมันเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ นี่นะครับพอแป้งกับน้ำมันเข้ากันดีแล้วเราก็จะใช้พลาสติกแรปทิ้งไว้เพื่อกันลมนะครับแล้วก็จะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงเหมือนกันครับ หลังจากนั้นเรากลับมาดูที่เผือกของเรานะครับหลังจากที่เรานึ่งไว้ประมาณ20นาทีนะครับเผือกของเราก็สุกพอดีเลยนะครับเพื่อนๆใช้ส้อมหรือใช้มีดปลายแหลมลองจิ้มดูนะครับถ้าทะลุก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ จากนั้นเรานำมาใส่เครื่องปั่นนะครับแล้วก็เติมกะทิลงไปครับเราจะปั่นเผือกกับกะทิให้เนียนละเอียดเลยนะครับ พอเผือกละเอียดดีแล้วเราก็นำมาเทใส่กระทะได้เลยครับ จากนั้นเราก็นำไปตั้งเตาแก๊สนะครับเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็กวนไปเรื่อยๆครับ พอเผือกเริ่มงวดลงนะครับเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับเพื่อตัดรสชาติให้มันกลมกล่อมครับ เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ ตัวเนยเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับไส้ของเรานะครับ จากนั้นเราก็กวนไปเรื่อยๆนะครับจนไส้เนี่ยแห้งไม่ติดกระทะแล้วก็ไม่ติดไม้พายเลยครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะครับต้องใจเย็นๆนะครับคนไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆเราก็จะได้ไส้เผือกที่มีความเหนียวนุ่มแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็ไปพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ พอตัวไส้เผือกเย็นแล้วนะครับ เราก็นำมาปั้นเป็นก้อน ก้อนละ 20 กรัมครับ สูตรนี้จะได้ทั้งหมดประมาณ 28 ก้อนครับ จากนั้นเรากลับมาดูที่แป้งชั้นนอกของเรานะครับ วันนี้ daddy พักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ยืดขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะนำมาแบ่งเป็นก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 20 กรัมครับ พอเราได้แป้งก้อนละ 20 กรัมแล้วนะครับ เราก็จะมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆครับ โดยการกดให้แผ่ออกนะครับ แล้วก็จีบเข้ามานะครับ แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็นำแป้งไปพักทิ้งไว้ครับ เพื่อที่เราจะได้ปั้นแป้งชั้นในต่อนะครับ เพื่อนๆหาภาชนะที่มีฝาปิดไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันแป้งแห้งครับ ต่อไปเรามาทำแป้งชั้นในกันนะครับ ตัวแป้งชั้นในเนี่ยจะไม่เหนียวยืดเหมือนแป้งชั้นนอกนะครับ แป้งชั้นในเนี่ยจะออกร่วนๆหน่อยนะครับ เราก็จะนำมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ 5 กรัมครับ จากนั้นเราก็นำมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ พอเราได้แป้งชั้นในครบแล้วเรานำมารวมกับแป้งชั้นนอกครับ โดยการแผ่แป้งชั้นนอกออกนะครับ แล้วก็นำแป้งชั้นในมาใส่ตรงกลางครับ จากนั้นเราก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆครับ นำมาใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ เพื่อป้องกันแป้งแห้งครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกลูกเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมาขึ้นรูปกันนะครับ เรานำแป้งมาคลึงให้เป็นวงรียาวๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราพับบนลงมาตรงกลาง แล้วก็พับล่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็จับหมุนตั้งขึ้น จากนั้นเราก็รีดให้เป็นเส้นยาวๆครับ แล้วเราก็พับลงมาตรงกลาง พับข้างล่างขึ้นไปนะครับ เราทำแบบนี้เพื่อจะให้แป้งของเราเนี่ยมันเป็นชั้นบางๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำพลาสติกมาวางคลุมนะครับ แล้วเราก็คลึงแป้งออกให้เป็นแผ่นครับ วิธีการนี้จะช่วยให้ตัวแป้งเนี่ยมันไม่ติดกับที่รีดแป้งนะครับ คลึงแผ่ออกให้เป็นแผ่นกลมๆนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องเบามือนิดนึงนะครับ เพราะแป้งค่อนข้างบางนะครับ แป้งอาจจะลอกแล้วก็แตกได้นะครับ พอเราคลึงได้ลูกกลมๆแล้วเราก็ลอกพลาสติกออกครับ จากนั้นเรานำไส้มาวางนะครับ แล้วเราก็เลือกแป้งด้านที่หน้าเนียนๆเนี่ยมาวางคลุมตัวไส้ได้เลยครับ จากนั้นเราก็จีบก้นให้แน่นนะครับ ตัวไส้ของเราจะได้ไม่แตกออกมาครับ เราก็จัดทรงให้เป็นรูปกลมๆสวยงามนะครับ จากนั้นเรานำมาวางบนถาดที่เราเตรียมจะอบนะครับ ตัวถาดเนี่ยจะรองด้วยกระดาษไขนะครับ แล้วเราก็วางให้เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับ เวลาเราไปอบเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกันนะครับ จากนั้นเรามาเตรียมไข่สำหรับทาหน้าขนมนะครับ เราใช้ไข่แดง 1 ฟองผสมกับน้ำมันพืช 1 ช้อนชาครับ คนให้เข้ากันแล้วเราพักทิ้งไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมอบที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดเฉพาะไฟล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ รอบแรกเราใช้เวลาอบประมาณ 10 นาทีครับ ก่อนที่จะอบเพื่อนๆต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ 10 นาทีนะครับ วันนี้เราอบที่ถาดล่างสุดเลยนะครับ พอครบ 10 นาทีเรานำขนมออกมาทาหน้าด้วยไข่นะครับ เราจะทาตอนที่มันร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ daddy ทา2รอบนะครับ สีมันจะได้เข้มแล้วก็สวยงามครับ ใช้แปรงทาให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ สีก็จะออกเหลืองสวยงามนะครับ พอเราทาครบ2รอบแล้วนะครับ เราจะโรยตกแต่งหน้าด้วย งาขาวแล้วก็งาดำนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ daddy ใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยครับ พอเราใส่งาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าไปอบอีก 5 นาทีครับ เราใช้ไฟอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ 150 องศา เปิดเฉพาะไฟล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ อบประมาณ 5 นาทีครับ พอครบ 5 นาทีขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ วิธีการเช็คว่าสุกหรือยังนะครับ ดูที่ก้นขนมนะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับ หรือเวลาเราชิมนะครับ ตัวขนมเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นแป้งเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขนมเปี๊ยะไส้เผือกนะครับ สูตรนี้แป้งยืดแล้วก็มีความเหนียวนุ่มนะครับ ตัวไส้เนี่ยก็มีความหวานมันหอมแล้วก็ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานทำขายได้เลยนะครับ ทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ